นะ
ใส่อิหยังก็
รถดอกขี่แบบไหนขี่รถดอก
ใส่แบบไหนสี่มั้งไปสี่มั้ง
นี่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 
โอ้เก้าหนึ่งเก้า
ขี่แบบไหนขี่รถนั่น
โอ้ต้องถามบริษัทที่เจ้าของบริษัทครับผม
หมา
ส่วนบริษัทที่แจ้งครับผู้เป็นเจ้าของบริษัทครับ
เพิ่นว่าหมาขี่รถนะ
ผมว่าอันนี้เอา ครับ
เออ
ก็คือจะว่าเนาะพอเนาะตัวเลขของพ่อก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางเนาะพอเนาะ
เออ เป็นแนวทางซื่อๆหรอก
ครับผม
ให้พี่ให้น้องเบิ้งไปคันบ่เบิ้งก็เดี่ยวไปเด้อ
ครับผม
อย่าว่ากัน มันบ่ฮู้จักจักคนดอก
ครับพ่อ
ผู้หมุนผู้หมุนอยู่บางกอกพุ่นละผู้บอกอยู่บุรีรัมย์พี่ละ
ครับผมพ่อก็ทิ้งท้ายกับ เอฟ ซี นะครับผมที่เพิ่นติดตามพ่ออยู่นะครับผม
เอาเอา นี่ทิ้งท้ายจักหน่อย
ครับ
เห็นไหม
อวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องสีน้ำตัวเลขไป
น้ำตัวเลขตัวใดดีๆให้จับใส่เอาเอาหามาจับใส่เด้องวดนี้กะบ่ผิดหวังที่เก่า ถือคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าจับใส่เอาแต่ว่าให้พ่อบ่พันจับนี่จับถึกแน่บ่ถึกแน่คันถือก็ว่าดีไปคันบ่ถือก็อย่าด่ากัน อืมขอ
แต่เลขวิ่งนี่พ่อมั่นใจ
มั่นใจเอาอีกคือเขาถืออีกเขาโป้ง <laughs>
คือคือเขาโป้งเลย
แข้งตัวใดที่สุด
โอ้ยมักเบิดทุกโต
มักบ่สู้ตัว
เอองามเบิดงามงามทุกโตงามม่วนนี่งามอีดี
งามคัก
งามคัก
เลขวิ่ง
อืมเด็กวิ่งเด็กเด็กวิ่งเด้อจับเอาเองเด้อครูเนี่ย
จับคู่พร้อม อืม
เออที่ให้จับเอาย่านด่าแม่
อืมพระธิดาเนาะ
จังว่าหันเขาด่าแล้วว่าหันน่ะ
บ่ได้หรอกครับ
บอกอืม
อืม
ครับมันก็เป็นเลขวิ่งเนาะครับเนาะ
ถูกเด็กวิ่งเด้
เลขวิ่งพ่อบัวพันธุ์นะครับ
มันมันบ่แม่นถูกเด็กจับจับให้ซื่อๆเออ
อืมจับให้ดูซื้อ
ก็จับไปโลดพอถือบ่ถือกระซัง แต่ว่า เพิ่นอยากให้จับให้แหมแต่ของพ่อนี่คือเลข เลขวิ่งนั่นล่ะแต่ว่า
จับก็จับสะดวกบ่ได้ว่ากัน
ก็คือจังหวดนั้นมันก็ถือทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะ
เอาครับพ่อใส่พ่อเอามาเบิ้งเอามาเบิ้งนะครับเอามาหาพี่ให้น้องเบิ้งเนี่ยตัวใดแม่มีตัวใดแน่ครับ ตัวใดเนาะเลขวิ่งครับพี่น้องเอาครับเอา
เอานั่น เอาเบิ่งคักๆโลดบานนี่
เอาละครับรีบจดรีบแคปเด้อครับพี่น้องนะครับ ครับเลขวิ่งพ่อบัวพันธุ์นะครับมีหก มีหนึ่งมีศูนย์นะครับ
เออมาแปลกๆล่ะงวดนี้
ครับงวดนี้ว่างวดนี้คือมาแปลกๆเนาะงวดนี้เนาะ งวดนี้เจ็ดครับเจ็ดหลุดไปแล้วครับเด้อพี่น้องปกติเนี่ยจะมีเจ็ดครับติดทุกรอบ ทุกงวดนะครับของพ่อบัวพันธุ์ นะครับ
เนี่ยบัดบัดจับคู่ให้มีเจ็ดอยู่ด้วยนั่น
ฮะมีเจ็ดบ่
มี
อ๋อ
เจ็ดหก
เจ็ดหก เจ็ดหกตรงกับไผอีกเนาะนี่เนาะ
ครับต้องเบิ่งก่อนเนาะ
ตรงกับ
อ๋อตรงเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
ตรงกับปูสารคาม
แม่นบ่
เดี๋ยวเด้อครับเอา
บ่ของผู้ใดมาเด้อ
อันนี้
แต่ว่า
บ่
พี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้เอามามันก็คือ
อืมแล้วว่าบ่ได้เอาของพวยมาเด้อครับพี่น้อง
มันก็
อยู่อยู่ใน
เพราะว่าบ่ทันมีไผลง
บ่
จากช่องเนาะ
อืม
บ่ทันมีช่อง YouTube ไผลงนะครับเลขสูตร
ครับสูตรสูตรสูตรเลขวิ่งนี่ครับผมขอสอบถามนะครับพ่อนะครับประวัติความเป็นมาของเลขวิ่งพ่อนี่คำนวณมาดนปานใดแล้วครับ
โอ้ยมันหลายปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วเด้อนี่
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออแต่ว่าบ่ได้ออกแอปที่แบบนี้
เลขวิ่ง
บ่ได้บอกเอฟ
อืม
ที
เออ
บ่ได้ออกช่อง
เนี่ย
YouTube
บ่ได้ออกช่อง
YouTube โอ้
ต้องเออ
YouTube
ครับ
YouTube แบบนี้
อืม พ่อเราบ่บ่
ครับผม
อันอันนี้เมื่อนั้นก็เลยไปหาไฟ
เข้าใจ
อันไอ้
เบาอีสานทิแก่น
บ่าวอีสานที่แกน
เบาอีสานที่แก่นเลยว่า เอาเขาเบาตีเลขวิ่งคันเลขวิ่งถือบ่ขาดระยะเด้อวะ
โอ้ตามตามสถิติเลขวิ่งของพ่อนี่เดินดีตลอดอยู่บ่พ่อ
เดินดีตลอดแต่ว่าผิดคือกันเด้อบอกหมู่พวกไปผิดคือกัน
ก็มีผิดแน่อยู่
มันมันผิดเด้
อืม
จักว่าเมื่อไรมันสิผิดบุเนี่ย
ครับตามสถิตินี่งวดก้อนนี่กับเขาอยู่ได้เนาะ
เขามาเบิดหลายงวดแล้ว
ครับผมเขาเขาบ่เขาหนึ่งกับเขาสอง
อืม
ครับ
ตามตามสถิตินี่สิเป็นจังซี่ คือถ้าผิดงวดหนึงแล้ว
เนี่ย ทำทำทำ
มันสิถูกยาว แต่ว่าโดนๆเด้หลายงวดค่อยสิผิดอีกเทื่อนึงมันมันมักสิ
อันนี้อันนี้จวนที่ผิดเราเด้อเนี่ยดีจักงวดสองงวดกับกับผิดแล้วเนี่ย
แม่นบ่ แม่นบ่พ่อ
ผิดผิดก็จะบอกว่าผิดแล้วไหม
อืม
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 อันนี้มั่นใจแห้งปานใดครับพ่อในสูตรเลขวิ่งของพ่อหกหนึ่งศูนย์นี่ครับพ่อพ่อมั่นใจปานใดครับผมเอาความรู้สึกของพ่อเลยครับ
มันใจกะ จังเคยบอกมาละบ่ผิดดอกว่านี่นำเลย
นำเลย
นำเลย
เออมีมีมีอะไรดีๆก็เอามาจับยัดใส่กันโลด
คือจังหวัดบ่หันแล้วเนาะ
เออ
ครับผมสอบถามอีกนะพ่อครับผมในจำนวนเลขวิ่งที่พ่อจับให้นะครับผมทุกตัวมีหมดครับยกเว้นเจ็ดนะครับพ่อพ่อเอาเจ็ดมาจากไสครับ
จับยัดเลย อืม เอาเอาเอาไปใส่หกนี่ล่ะ
มี เอาเจ็ดมาใส่หก
เออ
หกเจ็ดนะครับผมแม่นบ่พ่อ
นี่แล้วเลขหกข้างล่างนั่นน่ะ
โอ
เนี่ยวิ่งศูนย์หกเจ็ดเนี่ย
้ อ๋อพอเพิ่มเติมเข้ามาคือเจ็ดหกเนาะตามหลักเนี่ยสิ
หก หกหนึ่งศูนย์ อืม
หกหนึ่งศูนย์
จับได้แค่สามชุดแต่พอจับให้ได้เป็นสี่ชุดก็คือเพิ่มเข้ามาคือเจ็ดกับหก
อืมหกหนึ่งศูนย์ อืม
หกเด้อพี่น้องครับผมแนมือดีๆครับผมเป็นเลขหกนะครับผมนะครับผมนี่ลายลายมือของพอบัวพันธุ์เฮานะครับผมนี่ครับ เป็นแนวทางเนาะพอเนาะ
เออบ่ถือจะบ่ถือจะด่าเด้อ
ครับ ครับก็ถือจะจะว่ากันเนาะเป็นแนวทาง
<laughs> เออ
ครับพอบัวพันธุ์เราก็เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับใส่วิจารณญาณในการลงทุนนะครับผมและการรับชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
อืม อืม โอ
เอาเอาเชือกไว้เอาโซ่ล่ามไว้กับซิบ่อยู่ตัวใดมากที่สุด
้ ยมัน มันมันงาม มันมันงามทุกตัวล่ะมันก็
บ่เลขวิ่งเนี่ยพ่อ
เลขหกไป
ฮะ
มักหก
เออเอาเอาหกเข้าไปทั้งหมดเนี่ย
หก
มักหกงวดนี้มักหกเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ในสามตัวนี่ล่ะ
อืม
จักเหตุตัวตัวหนึ่งแต่ว่าพอพันมาคิดว่าซื่อๆแต่ว่าคิดว่าหกละ
หก
มักหก
หกหลายก็มู
หก หกหลายกว่าหมู่
อืม อืมหลายก็มูแต่ว่าซ้ำกันเบิ่นหายว่าซ้ำกันต่อไป
อืม
อย่าหักพิงเถอะ
นะหักพิงตัว
เออมันมันถือปัดตัวตัวงวดนี้งามตัวตัว
โอ้วันนี้ถือว่าสุดตัว
เออมันมันมันบ่ผิดหรอกงวดนี้ก็ว่าบ่ผิดคำว่าบ่ผิด
โอ้ขนาดว่าผิดก็บ่ผิด
บัดนี้พ่อจับคู่ให้นี่เอาไหมมีเลข อีหยังไงนี่ เอาคนกับสั่งว่าเบิ่งนี่อ่าน
ครับผมพอจับให้นะครับเด้อในจำนวนเลขวิ่งของพอนะครับผมพอจับให้ก็มีหกหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับนะครับสำหรับพอจับให้ก็มี หกศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดหกนะครับผมนะครับเจ็ดหกด้วยครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเลขหกนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นลายมือของพอเราเองนะครับก็อาจ สิบ่ค่อยชัดเจนปานใดก็ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมนะครับสำหรับเบอร์โทรเลขที่บัญชีนะครับพอพอสิสิให้ได้บ่ครับผม
ก็ให้ไปเบิดเลย
ครับผมเขียนให้นะครับผมเพื่อ เอฟซี
ให้ให้คือเก่านั่นล่ะ
บางท่านเพิ่นมีโชคครับผม ครับเดี๋ยวให้พอพันเพิ่นเอาเลขที่ มาก่อนครับเด้อเพราะว่าเลขที่บัญชีนี่ก็เป็นหนึ่งในการสนับสนุนนะครับผมนะครับเป็นค่าน้ำห้อนค่าน้ำซ่าให้กับพ่อบัวพันธ์นะครับสำหรับ เอฟ ซี บางท่านอาจสิมีโชคกันไปนะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อสำหรับนะครับเลขที่บัญชีนะครับผมพ่อบัวพันธ์นะครับผม
มาทุกมาทุกงวดนะครับเลขวิ่งพ่อบัวพัน
เออนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมนะครับเลขที่บัญชีของพ่อบัวพันธ์นะครับผมเลขที่บัญชีธนาคารทหารไทยนะครับผมนะครับเลขที่บัญชีสามศูนย์สาม
เอานั้น ชัดชัดเจนดีอยู่
เจ็ดแปดหกหกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเจ็ดแปดหกหกสี่สองเจ็ดนะครับชื่อบัญชีนายบุญ
นางนาง
นางนางนะครับขออภัยครับนางบุญมี
นิมิต
นิมิตนะครับผมนะครับผมเบอร์โทรกับจางเห็นนะครับผมท่านใดสะดวก
เบอร์โทรนี่
แคปก็แคปได้นะครับเด้อนะครับสะดวกแคปก็แคปได้เลยนะครับผมนะครับ
เป็น เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรของพ่อบัวพันเลยเด้อ
นะครับ ครับผมเบอร์โทร
เนี่ยแม่นบ่
แมนบ่ครับ
แมน
แมน
ครับกะ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งแปดสี่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นของของของบัญ
ฮะ
โอ
บัญชีของเขา
้ ครับจะได้กับติดต่อทั้งลูกสาวพ่อก็ได้เนาะ
อ๋อ นะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่อยากสีร่วมนะครับผมร่วมซอยน้ำซากาแฟนะครับผมถ้าโอนมาแล้วก็โทรไปเลยนะครับผมโทรไปเบอร์โทรลูกสาวของพ่อบัวพันธ์เฮานะครับผมที่ขึ้นให้นะครับผมศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับผมพ่อบัวพันธ์เป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอเท่านั้นนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมถ้าชอบก็ลงทุนนะครับผมถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมนะครับขอบคุณพ่อบัวพันธ์หลายๆนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะ
ใส่ยังก็
รถดอกขี่แบบไหนขี่รถดอก
ใส่แบบไหนสี่มั้งไปสี่มั้ง
นี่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 
โอ้เก้าหนึ่งเก้า
ขี่แบบไหนขี่รถนั่น
โอ้ต้องถามบริษัทที่เจ้าของบริษัทครับผม
หมา
ส่วนบริษัทที่จันครับผู้เป็นเจ้าของบริษัทครับ
เป็นว่าหมาขี่รถนะ
ผมว่าอันนี้เอา ครับ
เออ
ก็คือจะว่าเนาะพอเนาะตัวเลขของพ่อก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางเนาะพอเนาะ
เออ เป็นแนวทางซื่อๆหรอก
ครับผม
ให้พี่ให้น้องเบิ้งไปคันบ่เบิ้งก็เดี๋ยวไปเด้อ
ครับผม
อย่าว่ากัน มันบ่ฮู้จักจักคนดอก
ครับพ่อ
ผู้หมุนผู้หมุนอยู่บางกอกพุ่นละผู้บอกอยู่บุรีรัมย์พี่ละ
ครับผมพ่อกับทิ้งท้ายกับ เอฟ ซี นะครับผมที่เพิ่นติดตามพ่ออยู่นะครับผม
เอาเอา นี่ทิ้งท้ายจักหน่อย
ครับ
ยังไง
อวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องสีน้ำตัวเลขไป
น้ำตัวเลขตัวใดดีๆให้จับใส่เอาเอาหามาจับใส่เด้องวดนี้ก็บ่ผิดหวังที่เก่า ถือคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าจับใส่เอาแต่ว่าให้พ่อบัวพันจับนี่จับถึกแน่บ่ถึกแน่คันถือก็ว่าดีไปคันบ่ถือก็อย่าด่ากัน อืมขอ
แต่เลขวิ่งนี่พ่อมั่นใจ
มั่นใจเอาอีกคือเขาถืออีกเขาโป้ง
เลขนี่คือเขาโป้งเลย
<laughs>